สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของ 7 บาปกับอัปเดตNew Year Festival 2025 นะครับ ที่จะถึงในวันที่ 26 นะครับหรือก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะ ก็จะเริ่มอัปเดตตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะครับ จนถึงเวลาบ่าย3นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาอัปเดตอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็ไปเริ่มกันที่อัปเดตแรกกันเลยละกันนะครับสำหรับNew Year Festival 2025 นะครับ นี่เลยแสงแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอลิซาเบธและเมลิโอดัสนะครับ passive ผู้พิทักษ์แห่งสมดุลนะก็เป็นตัวละครธาตุแสงนะเรียกว่านึกว่าจะเป็นแสงมืดซะอีกนะครับก็เป็นตัวละครดูโอตัวแรกของเกมนะครับแล้วคิดว่าน่าจะมีตามมาอีก มากมายนะคิดว่าไม่น่าต่ำกว่า 4-5 ตัวนะครับนะ เพื่อไม่การเวิ้นเวอร์เราไปเริ่มกันที่ passive นะครับผม passive ของ ดัตเบดเนี่ยเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเองนะครับ 7% ต่อผู้พ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับผม ผู้พ้องที่กำหนดเนี่ยจะมีปีศาจนางฟ้าแล้วก็7บาป นะครับผมเรียกว่าครอบคลุมถือว่าดีนะครับนะ อันนี้ถือว่าเป็น เผ่าที่กำหนดที่ดีมากๆนะ แล้วก็ต่อไปนะครับหากอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ทั้งหมดเป็นเผ่าเทพอสูรนะมอบดาบแห่งความมืดแก่ตนเอง นะครับผม หากทั้งหมดเป็นเผ่านางฟ้าเนี่ยจะมอบโล่แห่งแสง เมื่อทับซ้อนจะมอบ เฉพาะดาบแห่งความมืดอ๋อโอเคก็คือถ้าใส่นางฟ้าด้วย ปีศาจด้วยก็คือจะได้แค่ของปีศาจอย่างดาบแห่งความมืดนะครับนะ ผมคิดไปเองหรือว่าตัวหนังสือมันดูจางๆอ่ะมองยากๆยังไงก็ไม่รู้ผมตกใจนึกว่า passive หมดแค่นั้นอ่ะ ความสามารถของดาบแห่งความมืดนะครับ damage ที่สร้างเนี่ยบวก 20% นะครับเมื่อเริ่ม turn พวกพ้อง สร้าง damage 200% ของพลังโจมตี ตอนเริ่มต่อสู้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ โล่แห่งแสงเนี่ย stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องบวก 15% เมื่อเริ่ม turn ของพวกพ้อง ฟื้นฟูพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้อง 15% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับนะเรียกว่าเป็นเหมือนทามิเอล ที่ใช้งานเมื่อเริ่ม turn เนาะ โอเคนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ย และหากคืนชีพจากเอฟเฟกต์อัตลักษณ์ของตนเองนะครับจะมอบผู้พิทักษ์ ปองดองแก่ตนเองเป็นเวลา1 turn ผู้พิทักษ์ปองดองนะครับยั่วยุศัตรู damage ที่ได้รับเนี่ย ลด 20% แล้วก็คุ้มกันเอฟเฟกต์หมดสติ3หินแล้วก็แช่แข็งนะครับ ผมว่า passive ตรงนี้น่าจะอยู่ใน ulti สัก ulti หนึ่งน่าจะ3 up นะครับดูทรงแล้วนะตัวนี้ เมื่อตนเองนะครับคืนชีพด้วยพลังชีวิต เมื่อตนเองเสียชีวิตนะคืนชีพด้วยพลังชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิต1ครั้งนะครับอันนี้น่าจะเป็น passive ของอัศวิน <laughs> ว่าอลิซาเบธ ฟ้าตัว phase แรกเลยนะถ้าเกิดใครทันนะครับนะ โอเคแล้วก็เมื่อคืนชีพจากเอฟเฟกต์ เอกลักษณ์ ของตนเอง และถอน แสงแห่งความมืดนะครับ แสงแห่งความมืด จะมอบดาบ อะไรอะดาบ พิพากษาแก่ตนเอง2 turn นะ ทำไมมันตัวหนังสือมันดูยากอะคมดาบพิพากษาโอเคความสามารถด้านโจมตีบวก 20% สร้าง damage เพิ่มเติม 600% ของพลังโจมตี ตอนเริ่มต่อสู้นะครับเพิ่มเอฟเฟกต์ คมดาบพิพากษา ตามเวลาตามเลเวลถ้าไม่ตายอ๋อโอเค คือเล่นกับ7บาปได้แต่เล่นกับปีศาจและนางฟ้าโอเคกว่าเพราะว่ามี buff ให้นะครับและจะเพิ่ม7บาปมาทำไมเนี่ยเมื่อใช้พรสวรรค์เนี่ยจะมอบแสงแห่งความมืดแก่พวกพ้องที่กำหนดเป็นเวลา1 turn นะครับ พวกพ้องที่กำหนดเนี่ยจะเป็น ปีศาจนะครับนางฟ้าแล้วก็7บาปเนาะแสงแห่งความมืด damage ที่สร้างเนี่ยบวก20สร้างบ้านป้องกัน 150% ของพลังโจมตีเมื่อถูกโจมตีจะได้รับ damage จาก stat พื้นฐานเท่านั้น oh my god เอาแค่ stat พื้นฐานแล้วโอ้โห ขึ้น ใส่เลือดป้องกันน่าจะถึกอยู่นะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรผมมี2เซตเดี๋ยวค่อยไปลอง ต่อไป skill 1นะครับยืนหยัดเคียงคู่สร้าง damage 500% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์แสงสว่างนะแสงสว่างเมื่อเพิ่มอัตรา critical 2เท่านะครับแล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ย 100% จาก damage critical นะครับ นะต่อไปนะครับ skill 2ระบำเทวภาวะ <laughs> โอเคนะ สร้าง damage 300% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือแสงมืดมิดนะแสงมืดมิดเพิ่มอัตราเจาะเกราะ2เท่านะครับแล้วก็เพิ่ม damage critical 2เท่านะเมื่อใช้ skill ขนาด ติดผู้พิทักษ์ปองดอง เพิ่มอัตรา critical อีก2เท่านะครับนะ ทีนี้มาถึง Ultimate Skill ประสานวิชา สังหารเทวา สังหารเทวานะครับ มอบคมดาบพิพากษาแก่ตนเองเป็นเวลา2 turn แล้วสร้าง damage 500% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ รวมทั้งได้เอฟเฟกต์แสงสว่างด้วยนะ ขณะตนเองเข้าร่วมต่อสู้เนี่ยหากมีผู้พิทักษ์ปองดองติดตนเองจะลด damage ที่อัศวินผู้ครองได้รับเนี่ย 20% นะครับ คมดาบพิพากษาความสามารถด้านโจมตีบวก 20 สร้าง damage เพิ่มเติม 1,000% ของพลังโจมตีตอนเริ่มต่อสู้ ว้าว ใจคืออยากเปิดให้ได้ซิกซิกมากเลยตอนนี้นะครับแสงสว่างเพิ่มอัตรา critical 2เท่านะครับเพิ่ม damage ที่สร้าง 100% จาก damage critical นะครับผมลบ 100% เมื่อใช้ skill ขนาดติดคมดาบพิพากษานะครับพลังโจมตีบวก 80 นะ ผู้พิทักษ์ปองรองยั่วยุศัตรู damage ที่ได้รับลบ 20% คุ้มกันเอฟเฟกต์โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม ทีนี้มาถึงเลเวลนะครับผมนะผมว่าแล้วเริ่มที่ ulti 3จริงด้วยนะครับ ulti 1ก็ได้แค่พวกเลข damage นะครับ เรามาเริ่มกันที่ ulti 3เป็นต้นไปเนี่ยจะได้ลด damage ที่อัศวินผู้ครองได้รับนะครับ แค่นั้นนะตั้งจะเริ่มได้เนี่ยตั้งแต่ ulti 3เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดจะได้ลด damage เนี่ย อันนี้น่าจะคล้ายๆของแลนสล็อตที่มีลด damage 20% ตอน ulti 3เนาะ ทีนี้มาถึงตัวละครในตู้นะครับ เรียกว่าตอนเห็นนี่คือแบบว้าวเลยนะ มี UR ถึง 3 ตัว นะครับ ไม่รวมตัวใหม่เนาะ เรียกว่าว้าวว้าวมากๆนะครับ เพราะว่า จริงๆผู้เล่นใหม่ ถ้าเกิดใครจะเริ่มตอนนี้เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมของผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ กิจกรรมชวนเพื่อนเนาะที่ เกมอื่นเขาก็มีซึ่ง 7บาปก็เพิ่งจะมีนะครับนะใน ปีนี้นะครับ นะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดบังเอิญเผื่อ ผ่านมาเห็นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นใน patch นี้ผมแนะนำเลยนะ มีทั้งโกเทอร์เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นตัวดีตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ ไปกับเขาได้ทั่วนะครับนะ ทอนี้ก็เป็นตัวตีบอสที่ดีนะครับสำหรับบอสนกเนาะแล้วก็มีดัตพระเจ้าด้วยนะ ส่วนอีก 2 คนนี้ก็ แล้วแต่นะครับ ปัจจุบันก็ไม่น่าได้ใช้ละนะครับ ทีนี้ตัวละครอื่นๆนะ ก็ ตัวที่ดีจริงๆ น่าจะเป็น คิวแซกนะครับ อันนี้ sup ปีศาจเนาะ ไม่ใช่คิวแซกผม อันนี้จันโดล่า อันนี้คิวแซก คือนอกจากไอตัวข้างบนเนี่ย ตัวด้านล่างดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ผมเข้าใจแหละเพราะว่ามันเป็นNew Year Fest อะเนาะน่าจะชวนผู้เล่นใหม่มาเยอะก็เลยต้องให้พวกตัวตีบอสนะครับนะก็จะมีเฟย่าแดงนะครับ มีจอมุนกันเนาะ ที่เป็นตัวตีบอส เพิ่มวาเลนตีฟ้าให้ผมอีกสักตัวไม่ได้ ผมอยากได้วาเลนตีฟ้านะ ต่อไปขาย skin นะ ก็ระยะเวลาจำหน่ายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 นะครับผมหลังปิดปรับปรุงจนถึงวันที่ 9 นะครับ อันนี้จะเป็นระยะเวลาจำหน่ายแบบเซ็ตก็คือใช้เงินซื้อนั่นเอง แล้วก็จำหน่ายแยกชิ้นตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปนะครับ นะเรียกว่าโอ skin สวยใช้ได้อยู่นะ เฉพาะดัตอะอลิซาเบธนี่ค่อนข้างที่ จะสวยเป็นบางชุดนะ ส่วนของดัตนี่สวยแทบทุกชุดเลยนะ อันนี้เพิ่มระบบใหม่นะครับ เพิ่มอัศวินคู่นะครับ เพิ่มอัศวินคู่ 2 คนซึ่งจะมีเผ่าและอัตลักษณ์ร่วมกันนะครับ ไม่ปรับใช้เอฟเฟกต์สลักอุปกรณ์ของอัศวินคนเดิมสำหรับอัศวินคู่นะ ไม่ปรับใช้เอฟเฟกต์สลักอุปกรณ์ที่สลักชื่อของอัศวินเอลิซาเบธมิโลดัสเดิมสำหรับอัศวินคู่เอลิซาเบธและก็เมลิโอดัสนะครับอ๋อก็คือเป็นตัวแยกเลยก็คือไม่สามารถ ใช้อันที่สลักแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของเมลิโอดัสหรือว่าอลิซาเบธได้เลยนะครับนะแล้วก็สำหรับแพ็กเกจเติมเงินต่างๆ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนตัวเกมสามารถไปดูกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมหลังตัวเกมอัปเดต นะครับผมสำหรับแพ็กเกจเติมเงินต่างๆเนี่ยผมขอข้ามเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนะต่อมาเริ่มกันที่กิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมทดสอบดวงนะครับ New Year 2025 ใช้คำว่ากิจกรรมทดสอบดวงอย่างนี้นี่ผมไม่น่าได้อะไรนะระยะเวลาเนี่ย จะเริ่มตั้งแต่วันที่1นะครับเป็นต้นไปเนาะจนถึงวันที่8เดือน1ไม่นานเท่าไหร่ฮะอยู่ประมาณ7วันนะครับก็คือ1สัปดาห์เนาะต่อไปกิจกรรมเช็คชื่อ Surprise New Year 2025 นะครับ part ที่1นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่23เดือน1นะครับผมก็แจกทั้งหมด300เพชรนะครับเรียกว่า ขอบคุณครับนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมล็อกอินกันให้ครบด้วยนะครับสำหรับช่วงปีใหม่นะ แล้วก็กิจกรรมเช็คชื่อเซอร์ไพรส์นะครับ part 2เหมือนกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่23นะครับ ก็เป็นของอัปเกรดตัวละครอุปกรณ์นะก็ยังไงก็ล็อกอินครบทุกวันก็ได้ทั้งคู่นะครับนะ ต่อไปจะเป็นภารกิจสุดพิเศษนะครับ New Year Festival นะครับ2025 part 1นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่9เดือน1นะครับผม ภารกิจเนี่ยหลังจากทำเสร็จก็จะได้ตั๋วอัศวินสุ่มอัศวินใหม่เนี่ย10ใบแล้วก็ รางวัลการันตีจะเป็นเพชร10เม็ดนะครับ จริงๆเพิ่มเป็น40ใบได้ไหมอยากได้ <laughs> อยากได้มากๆเลยภารกิจก็จะมีสุ่มอัศวิน3ครั้งนะครับเคลียร์ dungeon รางวัลใหญ่โซกเลส1ครั้ง กวาดล้างฐานกิจกรรมกวาดล้าง อาณาบริเวณลีโอเนส3ครั้งอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับใช้งานศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรม5ครั้งนะครับแล้วก็สุ่ม artifact ที่ต้องการเนี่ย3ครั้งต่อไปนะครับกิจกรรมมาขูดกันเถอะ New Year 2025 นะครับเริ่มวันที่26จนถึงวันที่31เดือน1นะครับเรียกว่าอยู่กันยาวๆนะ ต่อไปนะครับคำเชิญสู่การผจญภัยนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่31นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะ หรือว่าเชิญผู้เล่นใหม่นะครับผมชวนผู้เล่นที่เลิกแล้วเลิกเล่นไปแล้วด้วยก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ ต่อไปกิจกรรมสุ่ม artifact นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่31เนาะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นคนไหนที่ฟาร์ม artifact ในช่วงกิจกรรมต่างๆไม่ทันเนี่ยก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะ โดยของใช้เนี่ยก็จะหาได้จากศูนย์แลกเปลี่ยนสงครามบอสกิจกรรมนะครับผมรางวัลกิจกรรมกวาดล้างอาณาจักรลีโอเนสรางวัลเคลียร์ท้าทายสงครามกิจกรรมแล้วก็ซื้อได้จากร้านค้าเหรียญนะครับ ร้านค้าเหรียญก็สามารถใช้เหรียญทองนะครับซื้อได้นะครับจำกัดวันละ6ครั้งเนาะ มันน่าจะรวมกันนะเมื่อกี้มันน่าจะเป็นรวมกิจกรรม เริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่9เดือน1นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ สำหรับไอเทมในการใช้งานเนี่ยหาได้จาก stage หลัก stage ฟรีหอคอยโซเกเลสศึกทำลายล้างต่างๆนะครับสูงสุดอยู่ที่40ชิ้นต่อวันเนาะแล้วก็สามารถใช้เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงิน ซื้อไอเทมในการใช้เล่นได้นะครับจำกัดวันละ1ครั้งเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นพาเลทบอสกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่31เดือน1นะครับอันนี้น่าจะเป็นปล่อยทีละตัวเนาะ จนกว่าจะครบวันที่ 31 ต่อไปนะครับเขาวงกตใต้ดินนะครับซีซั่น14 เริ่มวันที่ 26 จนถึงวันที่ 9 นะครับ สำหรับลาบิลินนะรายละเอียดการเล่นน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ย ก็ใครที่รอบที่แล้วไม่ทันเอสคานอนะครับ รอบนี้เอสคานอก็ยังอยู่นะครับ เปลี่ยนจากมาเอลเป็นดัตไหมผมจำไม่ได้แล้วรอบที่แล้วมีเอสคานอแล้วก็ใครบ้างนะครับ ก็รอบนี้ก็จะมีเอสคานอเฮลแล้วก็เมลิโอดัสนะครับนะใครยังไม่มีชุดไหนก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับสำหรับเขาวงกตใต้ดินนะต่อไป dungeon รางวัลใหญ่โซกาเลสนะครับผม part 1เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 9 เดือน 1 นะครับผม ก็สามารถเข้าได้วันละ1ครั้งนะรางวัลการันตีนะครับก็ มีเพชร1เม็ดนะครับ อันนี้ในส่วนของ part 1และนี่เขา spoil part 2ตอนนี้เลยอ่ะก็รับของ part 1นะครับอันนี้นะน่าจะราวๆ7วันนะครับยังไงก็อย่าลืมไปรับกันด้วยอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับนะไปนะครับเป็นกิจกรรมลดราคาทั้งร้านค้าศาสตราเทพนะครับก็คือลดราคา costume นั่นเองนะครับระดับ UR เนี่ยจะเหลือ20เพชรแล้วก็ SSR เนี่ยเหลือ15แล้วก็ SR เหลือ7นะครับผมนะใครเล็ง costume ตัวไหนไว้ก็ สามารถไปดูกันได้ในร้านค้านะครับหลังอัปเดตนะ ต่อไปเป็นกิจกรรมเพชร Payback นะครับผมก็สุ่มครบใช้เพชรครบ900ก็รับ skin ตัวละครใหม่นะครับระดับ SSR เนาะ ก็ปกติสำหรับตัว UR ไปแล้วนะครับนะต่อไปกิจกรรมถุงนำโชคนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 31 นะครับผมรางวัล final เนี่ย10 เพชรเนาะต่อไปฮอกพาร์ทนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 23 นะครับผมเดือน 1 นะข้อ costume ใหม่รอบนี้ก็จะเป็นแลนสล็อตนะครับผม เมื่อไหร่เอ็กคานอจะมายังไม่มีเลยนะ costume ฮอกพาร์ท ต่อไปนะครับกิจกรรมต่อสู้นะ ก็กิจกรรมแจกเพชรฟรีในฮอโซกาเลสนะครับสำหรับผู้ขับกอมงู limit ต่อวันเนี่ยวันละ 5 ครั้งนะครับผม รางวัล final ก็เป็นเพชร2เม็ดนะครับยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะต่อไปอัปเดตระบบนะครับเพิ่ม buff พลังต่อสู้บัญชีขั้นสูงนะ เพิ่ม stat อัศวินทั้งหมดนะครับเพิ่มพลังต่อสู้บัญชีนะ เริ่มตั้งแต่ 20 ล้าน up นะครับก็เป็น เฉพาะ <laughs> ผมยังไปไม่ถึง 15 ล้านเลยอ่ะโอเคก็ตามนี้นะครับใครที่ถึงนะก็มีการปรับเพิ่มนะครับในส่วนของน่าจะเป็นแค่พลังโจมตีกับป้องกันส่วนพลังชีวิตยังเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับนะต่อไปปรับปรุง cutscene สุ่มนะครับปรับความเร็ว cutscene ตอนเปลี่ยนอัศวินที่มีอยู่แล้วเป็นเหรียญอัศวินให้เร็วขึ้นในหน้าผลสุ่มอัศวินแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันข้าม cutscene ในหลายหน้า ผลสรุปอัศวินนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ลุ้นนะสินะ เมื่อใช้ฟังก์ชันข้าม cutscene จะข้าม cutscene ตอนสุ่มและข้ามไปยังหน้าผลสุ่มทันทีจะปรับใช้ฟังก์ชันข้าม cutscene เมื่อกดเลือกสุ่มอีกครั้งนะครับเท่านั้นและหลังจากเลือกกลับไปจะไม่ปรับใช้เพื่อดำเนินการสุ่มอีกครั้งเนาะ ต่อไปนะครับน่าจะเป็นสุดท้ายละแก้ bug นะครับปัญหาต้องเล่น turn ของตนเองใหม่หากพยายามเข้าเกมใหม่ เมื่อเกมเด้งโดยผิดปกติหลังจากใช้พรสวรรค์ใน PVP นะครับปัญหาเกม bug บังคับปิดนะครับ เมื่อแตะดูรายละเอียดอัตลักษณ์ของอัศวินในเมนูอัตลักษณ์อัศวินในหน้าข้อมูลอัศวินนะครับ ปัญหาสถานการณ์ต่อสู้ไม่ตรงกันเป็นบางช่วง เมื่อต่อสู้ในศึกทำลายล้างที่จัดทีมด้วยอัศวินสัญชาตญาณผสม เทพีพิทักษ์คามิล่านะครับ ปัญหาการ์ดบางส่วนปรากฏแก่คู่ต่อสู้ในบางสถานการณ์เมื่อสิ้นสุดเอฟเฟกต์พรสวรรค์ Heart Reading นะ ปัญหาเกมค้างเมื่ออัศวินที่ได้รับเอฟเฟกต์กักกันเสียชีวิต ปัญหา เสียงประกอบบางช่วงไม่เล่นตามปกติในบทที่ 29 นะครับผม ปัญหาเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายไม่ถูกปรับใช้ตามปกติเมื่อใช้ท่าไม้ตายที่มีเอฟเฟกต์กลายร่างในศึกคัดสรร ปัญหาไม่ได้รับรางวัลบางอย่างตามปกติในศึกคัดสรรนะครับ ปัญหาไอคอนเอกลักษณ์ไม่แสดงปกติ เมื่อเลือกอัศวินคิจิน เบนิมารุด้วยดวงตาปีศาจแห่ง บาลอนะ ปัญหาปรากฏ pop-up ข้อผิดพลาดและไม่สามารถดำเนินศึกคัดสรรเป็นบางครั้ง เมื่อเลือกการ์ดวายในศึกคัดสรรนะครับ อื่นๆก็เพิ่ม costume แลนสล็อต SSR เข้าไปในตู้นะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับอัปเดต ฉลองครบรอบปีใหม่นะครับ ก็อัปเดต ที่จะถึงวันที่ 9 น่าจะมีFinal Boss เอสคานอนะครับยังไงก็อย่าลืมเตรียมทีมกันด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะเรียกว่าเป็นอัปเดตยาวมากๆเลยนะสำหรับ ครบรอบ2 <laughs> ครบรอบสำหรับNew Year นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็วัน ที่ 25 ก็Merry Christmas ทุกคนด้วยนะครับนะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับนะ ก็น่าจะเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับกาชานะครับผมนะหวังว่าดวงตัวเองจะยังอยู่นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ